จัดชุดอเนกประสงค์พกพาเดินทางสะดวกไว้ท้ายรถได้ให้ผมหน่อยนี่ ชุด 7 ฟุตนะคะ Electa Magic นะคะ 7 ฟุต วันนี้เรามาประกบคู่กับรอก BG Zero เบอร์ 13 นะคะ แล้วก็ BG Zero เบอร์ 15กับคัน 7 ฟุตเหมือนกันเลย หนูลองประกบให้ดูนะคะ ว่ามันมีความแตกต่างที่ตรงไหนนะคะ แตกต่างกันตรงที่ตัว spool ของ 15 เนี่ยทางฝั่งนี้นะคะ จะใหญ่กว่าทำให้จุสายได้เยอะกว่า แต่ 13 ก็ไม่ขี้เหร่นะคะ จุสายได้100 เมตรอยู่แล้ว ตัวนี้ก็ประมาณ 150 เมตร ใครที่ชื่นชอบชุดอุปกรณ์ที่ไม่หนักมากเน้นอยากได้เบา แนะนำว่า 13 ก็ได้ แต่ใครที่แบบเฮ้ยผมเป็นสายลุยๆ ตกสวายตกอะไรอย่างเดียวเนี่ยเอา 15 ไปเลยจัดหล่อๆอ่ะ มา ตัวนี้จะเป็น BG Zero ตัวใหม่นะคะ ใครที่แบบ สายวินเทจนะคะ ตามเก็บตัวเก่าไม่ไหวนะไดว่าตัวเก่าไม่ไหวนะราคาโอ้โหปากันไปประมูลไปตอนนี้ ล่อไปจะ 5,000 แล้วมั้งเนี่ยที่หนูเจอลูกค้าโดนไปนะคะ เวลาเราจะเปิดอย่างเงี้ยค่ะ สามารถเปิดได้ทางนี้ก็ได้ ก็คือเปิดเหมือนรอบปกติเปิดเบรกอย่างนี้ก็ได้ แต่ถ้าเกิดเอาแบบดูดีขึ้นมาอีกหน่อยนึงสามารถกดปุ่มตรงนี้แล้วยกออกทั้งเฟืองตรงนี้ได้เลย แกนเฟือง BG ได้ว่าชัดๆนะคะคิดเสียงเป็นแบบนี้นะคะ ไม่อยากจะพูดคำว่าเหมือนเยอะนะคะ เพราะว่ามันคือโมเดียวกันนะคะมันคือโมเดียวกันนะ แต่ว่าตรงนั้นน่ะ มันไม่มีมาแล้วนะ <laughs> เลยต้องมีตัวนี้มาแทนนะคะ เราสั่ง เขาจะมี ตัวล็อก อย่างนี้นะคะ ตัวล็อกเดือยเดียวกันนะคะ จิ้มลงไปตรงๆปุ๊บหมุนสองทีตรงดังแก๊กปุ๊บก็จะอยู่แล้ว เห็นไหมส่วนตรงนี้เป็นเบรกปกตินะคะ แขนเป็นแบบเกลียวนะคะ สลับซ้ายขวาได้นะคะ แขนจะเป็นแบบพับไม่ได้แล้วนะคะ เพื่อแก้จากของตัวใดนะคะ ที่ชอบตรงนี้ชอบแตกนะคะเขาก็เลยแก้มาโดยที่ว่าไม่ต้องพับนะคะนะแต่ว่าสลับซ้ายขวาได้ใครที่เป็นหมุนซ้ายหมุนขวาก็ยังสลับได้ปกตินะไม่ต้องตกใจนะคะ ใครที่ถนัดขวาก็มาด้านนี้นะคะ ไม่มี anti reverse ไม่ต้องกลัวรอกเสียนะ ใช้งานกันยาวๆนะคะ body ก็แข็งแรงเป็น body กาไฟสีแผ่นเพจสีดำทองนะคะ ประกบคู่กับคัน Electa Magician All New ปี 2023 ตัวนี้ก็ยังเป็นอีกตัวหนึ่งที่ขายดีนะคะ พกพาเดินทางง่ายนะคะ weight เนี้ยจะอยู่ที่ 15 35 นะคะ น้ำหนักเหยื่อที่เหมาะสมก็ 30-80 กรัมนะคะ มันมาประกบกันแล้วมันก็จะหล่อมากนะคะ ด้ามจะเป็นด้ามเต็ม เป็นด้ามไม้ก๊อกเต็มนะคะ แล้วเขาก็เคลือบมาให้เรียบร้อย ท้ายจะเป็นท้ายยางนะคะ เอาไว้ปักได้ไม่เจ็บ ข้อดีของชุด 7 ฟุตเนี่ยก็คือพี่สามารถพกพาง่ายเอาไว้ท้ายรถได้ไม่เกะกะ เราจะไปหวดทะเลได้ เราจะเอาไปติดแบบตามไร่ตามสวนตามบ่อได้ จะเอาไปตีพวกเหยื่อปลอมเนี่ย เอาไปตีเหยื่อปลอมที่มันใหญ่นิดนึงพวกเหยื่อกบกระโดดตัวใหญ่ งานบัตรเบสก็ยังพอตีได้นะคะ แต่หนูว่าถ้าให้เหมาะสมเนี่ยชุดอย่างเงี้ยก็คงจะไปเล่นแนวพวกสวายไซส์เล็กปลาดงปลาดุก แล้วก็งานทะเลชายฝั่งนะ กับ BG 13 ก็หล่อๆประกบคู่กับ7ฟุตเท่ๆ เดี๋ยวมาลองดู BG 15 กัน น้ำหนักก็จะเยอะกว่า BG 13 ติดนึงนะคะ ขนาดตัวก็เท่ากันแหละ ต่างกันที่ spool นะคะ เรื่อง spool ก็กดดึงขึ้นเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันก็ไม่ต้องพูดอะไรเยอะเนาะเฟืองใหญ่เหมือนกันเบรกหนักเหมือนกันนะคะ หมุนแล้ว ไม่แกว่งนะคะ แก้ไขจากพวกตัว 20 ปีที่แล้วมาเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่หนูว่า สายพกพาซื้อให้ลูกให้แฟนใช้ไปด้วยกัน เนี่ยก็เป็นอีกชุดหนึ่งที่แนะนำว่าต้องมีนะคะ เรามาดูกันซิว่า rate ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะ ตัวนี้นะคะรอก BG 15 แล้วก็ 13 เนี่ย ลูกปืนสเตนเลส5บวก1ตลับนะคะ ความจุสาย ก็อยู่ที่100 เมตรกับ 150 เมตรนะคะ อยู่ที่ว่าเราเลือกสาย แต่ตัวเนี้ยหนูจัดให้ ลูกค้าหลายคนถามว่าเออพี่ผมเอาชุดพร้อมตกเลยแถมเอ็นให้ผมด้วยได้ไหม ได้จัดโปรแถมสายเอ็นไปให้ด้วยนะคะ พร้อมจัดส่งนะคะ จากชุดละ 2,290 นะคะ วันนี้นะคะ จัดแค่ BG 13 กับ BG 20 BG 13 กับ 15 เนี่ยละ10 ชุดนะคะ ใครที่พร้อมนะคะ พร้อมโอนก็จัดได้เลยนะคะ ตัวเนี้ยหนูบอกเลยว่าสวยมากๆ เอาไว้ท้ายรถก็หล่อๆนะ ถือเอาไปใช้เนี่ยไปโม้ได้เลย ใช้ของเก่าเก็บ ซื้อมาแพงนะเว้ย จาก 2,290 นะคะ เหลือเพียง 1,890 บาท คุณเลือกมาได้เลยนะคะ ว่าจะเอารอก BG 13 หรือรอก BG 15 ต่างกันที่ spool นี่ ความกว้างของ spool นอกนั้นก็แค่ไม่ต่างเรื่องน้ำหนักนิดหน่อยนะคะ เรื่องน้ำหนักนิดหน่อยสีเสืออะไรเหมือนกันนะคะสลับซ้ายขวาได้เหมือนกันนะคะพกพาง่ายเหมือนกันใส่กับคัน7ฟุตเนี่ยมันจะสวยมาก body balance คันเนี่ยใช้ได้เลยนะคะ ส่วนคันเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะ มีคลิปงงคลิปงัดอะไรเยอะอยู่แล้วนะคะ ตัวนี้ไปแล้วจ้า